ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอาจารย์ธิติธาราสุขก็กลับมาพบกับสมาชิกทุกท่านอีกครั้งหนึ่งวันนี้เราก็จะมาคุยนะครับตาม Request นะครับของสมาชิกที่สอบถามเข้ามาว่าเอออาจารย์ธิติครับ เราสามารถที่จะประยุกต์ใช้งาน ARTT Trading Methodology เนี่ยกับ ราคาน้ำมันได้หรือไม่เอออันนี้ก็ น่าสนใจนะครับ เพราะว่าน้ำมันเนี่ยมันมีการปรับตัวดิ่งลงไปพอสมควร เรียกได้ว่าเราสามารถใช้น้ำมันในราคาลิตรละไม่ถึง ยี่สิบ บาท โอ้โห ฟังดูแล้วนึกถึงย้อนกลับไปสมัยอาจารย์ธิติซื้อ รถคันแรกเลยนะครับ ที่ตอนนั้นซื้อเพื่อมารับส่งคุณพ่อนะยังจำ อดีตรถคันนั้นได้อยู่เลยนะ ก็เดี๋ยวเราจะมา เอาองค์ความรู้หรือวิธีการนะครับ ในเชิงของ ARTT หรือว่า ARTT Trading Methodology ลองมาทำการวิเคราะห์คุยแค่แกะเกาไอตัวกราฟน้ำมันดูว่ามันเป็นอย่างไร แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าทุกวิธีการนะครับ การที่เราจะเอาวิธีการใดๆไปใช้งานเนี่ยเราจะต้องมีความรู้จริงดังนั้นอาจารย์ธิติก็ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่า อีกประมาณสอง ไม่เกิน สองสาม วันเนี่ยอาจารย์ธิติก็จะประกาศนะครับวันที่จะมีการทดสอบ นะครับองค์ความรู้พื้นฐานของ ARTT Trading Methodology หลังจากที่ตัว วิดีโอ YouTube ใน Channel ARTT Master ที วี เนี่ยมันครบสมบูรณ์แล้วนะครับเพิ่งสมบูรณ์ไปเมื่อวันนี้เองนะครับเพราะว่าอาจารย์ธิติจริงๆแล้วอาจารย์ธิติลืมใส่ตัวเนื้อหา ตัว Pattern A นะครับเอาไปใส่ในช่องหลักแต่ไม่ได้เอามาใส่ในช่อง ARTT Master ที วี ก็อัปโหลดเรียบร้อยแล้วก็ลองไปศึกษาดูกันแล้วกันอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกราฟน้ำมันกันดีกว่าครับ ไปเลย ครับก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า กราฟราคาน้ำมันเนี่ยมันให้ข้อมูลนะครับกับเราอย่างไรบ้าง นะครับเริ่มต้นก็จะเห็นว่าอาจารย์ธิติได้ทำการตีเส้นนะครับ ตั้งแต่ประมาณเนี่ยปี สองพันแปด จนถึงปัจจุบันเลยนะครับ ส่วนเรื่องวิธีการตีเส้นเนี่ยก็ไปศึกษาดูเอาละกันนะครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าการตีเส้นเนี่ยถ้าคนตีเส้นแตกต่างกันนะครับผลลัพธ์จากการวิเคราะห์ก็แตกต่างกันอันนี้ต้องเข้าใจด้วยนะครับ อ่ะหลังจากที่เราตีเส้นแล้วเสร็จปุ๊บเราก็ย้อนกลับไปดูองค์ความรู้นะครับในช่อง ARTT Master ที วี Art นี่มี T สองตัวนะนะครับแล้วเราก็ไปศึกษาหาความรู้จากตัวอะไรครับ จาก episode นะครับที่หกกับที่เจ็ดในเรื่องของ Y component นะไปศึกษาดูนะครับ เมื่อเราได้องค์ความรู้นั้นมาเราก็จะตีความได้ว่า น้ำมันเนี่ยนะครับมันเป็นแนวโน้มขาลง และเป็นการลงที่เรียกว่า weak trend นะครับ ถ้าเราจำในส่วนของ Dow Theory ได้นะ ก็ไป search นะครับตัวนี้ Dow Theory episode ห้า นะ episode ห้า ในช่องนะครับ เราก็เห็นไหมว่ามันสร้าง high ที่ต่ำลงเรื่อยๆ กับมันสร้าง low ที่ต่ำลงเรื่อยๆ ดังนั้นมันก็เลยเป็นแนวโน้มขาลง ทีนี้เวลาเราทราบว่าเป็นแนวโน้มขาลง เราก็อยากจะทราบอารมณ์นะครับ อารมณ์ว่าลงเนี่ยมันลงแบบไหน ไม่ว่าจะเป็นลงเร็วลงแรง เราจะได้ทำทำกระบวนการหรือคิดวิเคราะห์ได้ เพราะว่าถ้าเกิดมันลงแรงเราก็ไม่จำเป็นต้องซื้อถูกต้องไหม แต่ถ้าเกิดมันลงเบา เออเราก็ดูซิว่าเมื่อไหร่มันจะหยุดลง อ่า แล้วเวลามันจะ rebound มันจะ rebound ยังไง มันจะ rebound แรงหรือว่าอะไรก็ว่าไป ทีนี้หลังจากที่เราทำการตีเส้นตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือเรามาทำการวิเคราะห์ตรงนี้ก่อน เราก็ทำการ zoom in เข้ามา หลังจาก zoom in เสร็จปุ๊บเราก็พบปรากฏการณ์บางอย่าง ซึ่งทำให้เราสามารถตีเส้นได้แบบนี้นะครับตีเส้น เราก็ตีเส้นอีกทีหนึ่งอ่าปื๊ดอ่าเสร็จปุ๊บ เราก็ตีเส้นลงมานี่เลยฟืบมาถึงนี่เลยนะครับ เราก็จะเห็นว่าเราจะได้ตัวนี้เป็น วาย หนึ่ง แล้วก็ตัวนี้เป็น วาย สอง เราจะเห็นเลยว่า วาย สอง ยาวกว่า วาย หนึ่ง อืม วาย สอง ยาวกว่า วาย หนึ่ง ก็แสดงว่าอะไรครับ ก็แสดงว่าเทรนด์หรือแนวโน้มยังเป็น strong trend อยู่ก็ไม่แปลกใจนะครับ เผื่อใครเผลอพลั้งพลาดไปซื้อแถวๆนี้จะได้เข้าใจว่า อ๋อ ที่เราซื้อตรงเนี้ยนะครับ แล้วมันมีการ rebound ขึ้นมาแล้วมันตบลงไปอีกรอบนึงเนี่ยแล้วเราไม่สามารถถือยาวได้เพราะอ๋อมันยังเป็น strong trend อยู่ เราก็ต้องรอให้มันเป็น weak trend ถูกต้องไหมเพราะงั้นถ้าเกิดเรามองภาพนะครับ มองภาพใหญ่ก่อน เราจะเห็นเลยว่าในภาพใหญ่เนี่ยมันเป็น weak trend นะครับ แต่ในภาพของ weak trend ในส่วนของอันนี้ วาย หนึ่ง นะ วาย สอง แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยเป็น วาย สาม จะเห็นว่า วาย หนึ่ง ยาวกว่า วาย สอง วาย สอง ยาวกว่า วาย สาม นั่นแสดงเป็น weak trend แน่นอน แต่ใน weak trend นั้นมันก็ยังแฝงด้วย strong trend อยู่ นั่นก็แสดงว่า วาย สาม จากจุดนี้ไปจุดนี้มันยังไม่จบ เมื่อมันยังไม่จบนะครับ ราคาน้ำมันก็ในเชิงทฤษฎีตามทฤษฎี Y เลยนะ มันก็มีโอกาสที่ยังสามารถที่จะปรับตัวลงได้อยู่ อ่า นี่เราพูดกันแบบตรงไปตรงมา ทีนี้เราก็มานะครับทำการซูมตัวนี้ดูว่า เออทำไมอยู่ดีๆมันเด้งขึ้นมานะครับ มันเด้งขึ้นมา มันเด้งขึ้นมาถูกไหมอ่าเราก็มาดูจากจุดนี้มาจุดนี้นะครับ ก็อาจารย์ให้ตีอยากให้ดูว่า เอ๊จากจุดนี้มาจุดนี้ไอ้แท่งแดงๆเนี่ยแท่งไหนมันยาวที่สุด เราก็นั่งดูตุ๊ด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 เราก็โอ้แท่งนี้ยาวที่สุด เมื่อเรารู้ว่าแท่งนี้ยาวที่สุดเราก็ไปเปิดอะไรครับ ไปเปิดวิดีโอนะครับ ที่ชื่อว่า เอช โอ จี นะครับ เอช โอ จี นะครับอาจารย์ธิติทำไว้มีด้วยกัน เอช โอ จี ใน episode ที่ สิบสี่ episode ที่ สิบห้า แล้วก็ episode ที่ สิบหก ไปดูซะนะครับว่า episode ที่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก หมายความว่ายังไงนะครับ แล้วก็ย้อนกลับมา ดังนั้นจากจุดนี้มาจุดนี้เราเห็นแท่งเทียนตัวนี้เราจะเรียกแท่งเทียนตัวนี้เขาว่าเป็นอะไรครับ เป็น เอช โอ จี at first floor นะครับ เอช โอ จี at first floor ดังนั้นมันอาจจะมีใครก็ตาม rebound ขึ้นมา แต่ก็อย่าลืมนะครับว่า เอช โอ จี เป็นเพียง candlestick นะครับ candlestick จะมี priority หรือลำดับความสำคัญเนี่ยต่ำกว่า Y component ดังนั้น Y component บอกว่า เทรนขาลงยังเป็น strong ถึงแม้ว่าจะมี เอช โอ จี แต่ เอช โอ จี ก็แค่สามารถสร้างแรงกระเพื่อมนะครับในการดีดขึ้นได้เพียงแค่เบาๆเท่านั้นนะครับ เพราะว่า candlestick เพียงแค่แท่งเดียวไม่สามารถที่จะมีอิทธิพลมากมายถึงขนาดที่จะไปต่อต้าน นะครับเทรนได้หรอกนะครับนั้นเราก็ต้องเข้าใจในจุดนี้ก่อน ดังนั้นการใช้เครื่องมือในส่วนของ technical analysis เนี่ยเราจำเป็นที่ต้องเข้าใจ priority นะครับหรือว่าลำดับความสำคัญ เพราะว่าในบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเจอว่า เราอ่านเครื่องมือแบบนี้ได้ค่าเป็นบวก แสดงว่าน่าซื้อ แต่เครื่องมือตัวนี้บอกให้ค่าเป็นลบ บอกว่าน่าขายดังนั้นถ้าเราเอาเครื่องมือ สอง เครื่องมือมาเปรียบเทียบกัน แล้วเราไม่สามารถที่จะ identify หรือระบุได้ว่าเครื่องมือตัวไหน มี priority หรือลำดับความสำคัญมากกว่ากัน เราอาจจะบอกอุ้ยสัญญาณขัดแย้งกันไม่เอาดีกว่า แต่เราลืมไปว่าในการขัดแย้งของสัญญาณต่างๆ เหล่านั้นนะในการขัดแย้งของสัญญาณต่างๆ เหล่านั้น มันก็จะมีสัญญาณบางอย่างที่บ่งบอกเราว่าอันไหนสำคัญกว่ากันนะครับ เป็นไงบ้างได้ หวังว่าคงจะได้ไอเดียบางอย่างไปไม่มากก็น้อยนะครับ อ่ะเป็นไงบ้าง นะครับ หวังว่าคงจะถูกอกถูกใจกับแนวคิดหรือวิธีการหรือมุมมองในการประยุกต์ใช้งาน ARTT Trading Methodology แต่ก็อย่าลืมนะครับว่า อาจารย์ธิติเน้นย้ำให้ไปอ่านไปศึกษา ไปดูในตัว วิดีโอในช่อง YouTube ที่อาจารย์ธิติ provide มาให้แล้ว แต่ถ้าใครอยากที่จะฝึกฝนหรือว่าทบทวนตัวเองว่าตัวเองมีความรู้จริงหรือไม่ก็เดี๋ยวรอทำการทดสอบนะครับ และกันว่าเมื่อมีแบบวัดนะครับ แบบวัดครั้งแรกเนี่ยจะเป็นแบบวัดเรื่องของความจำก่อน จากนั้นก็จะไล่ระดับเป็นความเข้าใจการนำไปใช้ นะครับ การวิเคราะห์ สังเคราะห์แล้วก็ประเมินค่า ประเมินค่านั้นเป็นขั้นตอนสุดท้ายที่เราจะได้ ถ้าเราสามารถประเมินค่าได้นั่นก็หมายความว่าเราสามารถที่จะประเมินความเสี่ยงได้ว่าในการลงทุนในแต่ละครั้งเนี่ยเรามีโอกาสได้ reward เท่าไหร่ Risk เท่าไหร่ แต่มันไม่ได้หมายความว่าเรามานั่งจิ้มเครื่องคิดเลขเพื่อดู reward and risk ว่ามันมีเท่าไหร่นะครับ ไม่ใช่แบบนั้น การที่เราจะได้มาซึ่งผลลัพธ์นะครับ มันจะต้องมีกระบวนการที่มากกว่านั้น ไม่เช่นนั้นใครๆก็ทำได้ ซึ่งจริงแล้ว ใครๆก็ทำไม่ได้นะครับ ต้องมีการฝึกฝนอยู่พอสมควรไม่งั้นทุกคนก็คง รวยจากการลงทุนไปหมดแล้วนะครับ ก็เจอกันในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ